สวัสดีครับ ผมชื่ออมรินทร์ถิ่นดวงจันทร์นะครับ อายุ 42 นะครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ ผมจะเป็นคนชอบกินอาหารทอดของมัน หมูกระทะอะไรเงี้ย แล้วก็มีอาหารทะเลกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ย ผมก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับพวกน้ำตาล ไขมันในเส้นเลือดก็ค่อนข้างสูง แต่ว่าผมมีตัวช่วยได้กินผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสดชื่นขึ้นนะ เวลาระหว่างวันทำงานเนี่ย ทั้งๆที่เรานอนดึก ตื่นเช้ามาแล้วก็ไม่รู้สึกง่วง เวลาเรากินอะไรที่เป็นของมันๆหรืออะไรเงี้ยมันช่วยในการเผาผลาญให้ดีขึ้น ความดันไขมันในร่างกายทำให้ดีขึ้น เราก็รู้สึกเป็นที่น่าพอใจ ถ้าเราสุขภาพดีเพื่อครอบครัวแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสุขดื่มเพื่อสุขภาพ